สวัสดีครับพี่ๆวันนี้นะครับได้มีโอกาสเดินโต๊ะแดงแผงจรยุทธ์นะครับเป็นตลาดนัดคลองถมทั่วไปครับปรากฏว่าไปเจอพระองค์หนึ่งครับซึ่งสอบถามราคาแล้วเปิดมาที่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท นี่ครับอันนี้ห้าสิบบาทนะครับ จ่ายเลย นี่พี่ห้าสิบบาท สิบบาท ถุงไม่ต้องนี่เรียบร้อย ขอบคุณมากนะครับ
แต่ต้องบอกก่อนนะครับอย่าเพิ่งดราม่าเปิดมาราคานี้ถือว่าเป็นดวงดีของผมนะครับพระที่อยู่ในมือผมนี้ก็คือชินราชไคลเจดีปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดครับหลวงปู่อินวัดโบสถ์พระรุ่นนี้นะครับจัดได้ว่าเป็นพระที่มีประสบการณ์ในด้านความเหนียวและต้องย้ำตัวโตๆครับว่าความเหนียวจริงๆครับเพราะมีประสบการณ์อันโด่งดังจากผู้ที่ห้อยแขวนพระรุ่นนี้ครับถูกดักลอบยิงถึงเจ็ดนัดกลางตลาดรายละเอียดคร่าวๆประมาณว่าผู้เคราะห์ร้ายครับถูกยิงเข้าจุดสำคัญทั้งหมดเจ็ดนัดบริเวณท้ายทอยโหนกแก้มหว่างคิ้วและลำตัวถ้าเราลองเทียบเคียงนะครับถ้าเป็นพระอื่นๆที่มีประสบการณ์แค่ยิงไม่ออกเนี่ยราคาพุ่งสูงกันเป็นหลักหมื่นหลักแสนแต่พระชนิดนี้ครับกระสุนทั้งหมดเจ็ดนัดไม่ระคายผิวผู้เคราะห์ร้ายแต่อย่างใดจนทำให้ขึ้นหิ้งระดับท็อปของพระคงกระพันชาตรีโดยพระรุ่นนี้นะครับมีมวลสารสำคัญอย่างขี้ตะไคร่ไคลเจดีขี้ตะไคร่ไคลเสมาอายุกว่าร้อยปีที่ผ่านการทำสังฆกรรมมาแล้วนับไม่ถ้วนพร้อมปลุกเสกอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่อินวัดโบสถ์ที่ใครๆก็ทราบดีครับว่าสุดยอดเรื่องความเหนียวอยู่แล้วพระรุ่นนี้ครับผมจึงจัดให้เป็นพระดีน่าแขวนใช้ไว้คนละองค์ฟันธงครับ